สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องทำกินในถิ่นเรา วันนี้จะมาฉีดยาทุเรียนอีกนะครับ วันนี้จะมาฉีดเออ ป้องกันพวกไรแดงครับลมมาแล้วครับเนี่ย ลมเริ่มแรงแล้วช่วงนี้ไรแดงนี่จะมาก็ลมครับ ต้องฉีดป้องกันไว้ก่อน ลมมาสองวันแล้วครับเนี่ยธรรมดาก็ต้องฉีดก่อนลมมา ต้องดูดินฟ้าอากาศครับ ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็ฉีด แต่วันนี้ช้าไปหน่อยครับวุ่นๆ แต่ไม่เป็นไรรักทันอยู่แค่สองวัน เดี๋ยวมาผสมยาครับ นี่ครับมียาป้องกันไรแดงครับ ใหม่ๆก็ใส่ประมาณสามร้อยซีซีครับ ธรรมดาใช้สองร้อยครับแต่ใหม่ๆนี่ต้องจัดหน่อย เป็นยาข้นก็ต้องกวนหน่อยใส่แล้วต้องกวนหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยเติมยาตัวอื่น ให้ยาแตกจะได้ประสิทธิภาพดีหน่อย งั้นลงไปอยู่ก้นหมด แล้วก็ ฝนปล่อยมาหน่อยเมื่อคืนครับก็จะมียากันลาปนไปหน่อย หมดพอดีเหมือนกัน ยากันลานี่ใส่ ใส่ทุกครั้งที่ฉีดครับ กันไว้ก่อน แล้วก็มียา กันแมลงครับ ยากันแมลงใช้สองร้อยครับ นี่เราสะสมอาหารไว้ใบเข้มสมบูรณ์แล้วครับเราก็ไปได้สะสมอาหารเพิ่มครับ จะใช้แค่นี้ครับ อันนี้ช่วงกำลังเอาดอกครับแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนนี่ไม่ขาดครับ ดอกกำลังเริ่มมาเลยครับแคลเซียมโบรอนนี่ยังใส่เท่าเดิมครับสองร้อย ใส่ไม่ขาดนะครับ ช่วงนี้ขาดไม่ได้เลยแคลเซียมโบรอน แม็กไม่ใช้แล้วครับแม็กใบแก่ตันแล้วครับ นี่ครับหลักๆก็มีแค่นี้ครับแล้วก็มีจับใบหน่อย ถึงไม่มีฝนก็ใส่ครับ ยานี่ต้องฉีดครบรอบนี่ต้องฉีดนะครับถึงจะได้ ทุเรียนสวยๆใบสวยๆครับไม่มีโรคไม่มีแมลงครับ มีก็ไม่มากครับ ครบรอบนี่ต้องฉีด หน้าฝนหน้าแล้ง หน้าฝนก็พอฝนหยุดก็ต้องฉีดครับที่ฝนไปปล่อยก็ยังฉีดครับ อย่างนั้นพวกเพลี้ยพวกหนอนนี่ช่วงระยะใบอ่อนนี่ชอบเข้าทำลาย ฉีดในฉีดนอกทรงพุ่มเหมือนเดิมละฉีดให้ทั่ว ฉีดให้ทั่วทรงพุ่มแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงช่วงเอาเอาดอกนะครับช่วงทำดอก มันก็ ปลายฝนต้นหนาวครับมันก็จะมีลม มีลมแล้วก็จะมีพวก ไรแดงครับมากับลม ช่วงนี้ก็เลยต้องต้องฉีดป้องกันไรแดงไว้ก่อนครับก่อนที่จะเข้าทำลาย เพราะเข้าทำลายแล้วมันมันเสียเลยนะครับ พวกใบสวยๆจะเสียเกลี้ยง แล้วก็เอาคืนมาไม่ได้แล้วครับนอกจากรอใบชุดใหม่ รอใบชุดใหม่ก็ไม่ได้เพราะกำลังจะเอาดอกครับ เนี่ย ก็ต้องฉีด อย่างน้อยๆก็อย่างช้าสุดก็ประมาณสิบวันครั้งนะครับเนี่ย พวกยาแมลงเนี่ย หน้านี้ก็ไม่มียาอะไรมากมีแค่ อย่างเก่งก็ยาแมลง ยาหนอนก็ยังครับยาหนอนก็ช่วงฝนชุกๆนะหนอนเยอะ ช่วงนี้ก็เป็นไอ้พวกยาเพี้ยยาเพี้ยก็ยังใส่อยู่ครับ แล้วก็ ยาไรแดงนี่แหละช่วงนี้สำคัญมีลมเนี่ย แล้วเราก็ยังมีอาหารนิดๆหน่อยๆครับไม่มากครับเพราะใบเขียวเข้มหมดแล้วครับรอดอกอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็รอดอกอย่างเดียว รอดอกมาก็จะเตรียมรดน้ำ ส่วนเรานี่อย่างน้อยๆอย่างช้าสุดก็สิบวันนะครับฉีดยาครั้งหนึ่ง เพราะยามันมีสารพัดครับมีแล้วแต่ช่วงโอกาสจะฉีดยาอะไร แต่เป็นช่วงนี้ก็เป็นแค่ยา ไรแดงแล้วครับช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก ช่วงใบอ่อนก็เป็นยาพวกเพี้ยไฟ นี่แก่แล้วครับยาเพี้ยไฟเราก็ใส่กันแต่ใส่น้อย ใส่ป้องกันไว้ ตอนนี้ที่สวนนี่ก็เริ่มมีดอกมานิดหน่อยแล้วครับ เนี่ยถ้าเราอยากได้สวยๆเราก็ต้อง ยาต้องถึงครับ แล้วก็หมั่นฉีด อย่างน้อยๆก็สิบวันครั้งครับ ช่วงนี้ก็ใบสวยมาก สวยทั้งแปลง ใบไม่ค่อยโทรมครับขนาดมีลูกก็ไม่โทรมครับถ้าเราฉีดยาตามกำหนดครับ แล้วก็ฉีดถูกต้องครับใช้ยาถูกต้อง ส่วนมากก็จะใช้หลักๆก็คือยาเพี้ยไฟ ยาเพี้ยครับยาเพี้ยยาหนอนยาลาหลักๆเลยสามตัวครับแต่ทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงลมลงครับ ลายแดงกำลังเริ่มจะมาเราก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนก็มียาลายแดงเพิ่มครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก่อนจากกันคลิปนี้ขอให้ผู้รับชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ